เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโนมินีของเรานายใครเชียร์ใครกันบ้างคะขอเสียงหน่อย เอาล่ะอลิสคะ ถึงเวลาที่เราต้องมาประกาศกันแล้วค่ะว่าสำหรับรางวัลนี้ของเรานะคะกับรางวัลที่มีชื่อว่า
Favorite Solo Artist คนเดียวเปรี้ยวได้
และผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่ ใครคะ ได้แก่แหมตอนนี้ดึกแล้วนะคะแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเพิ่งมีซิงเกิลเกี่ยวกับเรื่องของเวลาไป ขอเสียงตบมือให้กับคชาค่ะ
Favorite Solo Artist คชานนทนันท์ Favorite Solo Artist
คนเดียวเปรี้ยวได้
คชานนทนันท์ Favorite Solo ขอบคุณฮะ ก่อนอื่นขอบคุณขอบ ขอบคุณฟูแพนเชียครับขอบคุณฟูแพนเชียแล้วก็ ขอบคุณ Bang Award ที่จัดเขาเรียกว่างานประกาศรางวัลดีๆแบบนี้ขึ้นมา ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรนะเนี่ย ผมดีใจมากๆครับแล้วก็ แล้วก็ไม่คิดว่ารางวัลนี้จะจะเป็นของผมฮะก็ต้องต้องขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่มีส่วนร่วมกับรางวัลรางวัลนี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากๆฮะบ่ายสองฮะ
อาชา น่ารัก อ่ะ
มาถึงอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะคะสำหรับ BangAward สองพันสิบสาม
ครับ
ประจำปีนี้นะคะ
ครับ
สำหรับรางวัลนี้นะคะเรามอบให้กับบุคคลผู้ซึ่ง work hard และ play hard มาตลอดชีวิตของเขาเลยค่ะ
ค่ะ นับได้ว่านะคะเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศนะคะเปรียบเสมือนรางวัลแม่ดีเด่นนะคะ
ค่ะ
ที่มอบโดยสำนักนายกรัฐมนตรีเลย